<laughs> สองสาว กลางไร่ข้าวบาเล่ สะเมิง ทัญญ่า ทัญญ่าโบกมือโบกมือหน่อยเร็ว เย้ <laughs> บ่เห็นหัวละ
ยกมือ
อ้าวโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย เร็วเร็ว ทัญญ่า แดดร้อนไปหน่อย เควิตามินดีกำลังดีเนาะ ร้อนกับเจ้าทัญญ่าร้อนกับเจ้า ร้อนนิดนึงเนาะ
ตรงนั้นค่ะโหมีงูด้วยแน่เนี่ย
สวยสวย ทัญญ่า ถือ ถ่ายตัวป้อ ฮะ อันนั้นอัดวิดีโอ อัดวิดีโอ
เห็น
ฮะ มันบอกไปอะกะของเราอะ
กระป๋อเอาหัวออกเลย มามามาป้ามาหนึ่งสอง สาม หนึ่งสองสาม โอ้
มันอัดวิดีโอ
อัดวิดีโอค่ะมันมองไม่เห็น
นี่ไง
ปิ้